สวัสดีครับชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับสวัสดีอาจารย์ทุกๆคน เอฟ ซี ผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้แอดมิน ออกไม้นะครับ วันหยุดนะครับ มาออกไม้อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผม จังหวัดศรีสะเกษ รอติดตามรับชมได้นะครับผม วันนี้ก็มาหลายต่ออยู่นะครับผม มีนกผูกขาตัวหนึ่ง นกกระโจมตัวหนึ่งนะครับ
สำนักยังมีมดแดงนี่ถือว่า
แล้วก็นกพะเนียดอีกห้าตัวนะครับผมวันนี้ เยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง
ย่านบ่มีหมองใส่อยู่
แซมพะเนียดอยู่นะครับ
โอ้ มดแดง
เป็นไงครับอาจารย์
โอ้มดแดงครับหาต้นไม้ใส่ยากแฮะ
โอ้มดแดงนะครับ นี่แหละครับ อาจารย์พงพิพัฒน์นะครับผม
มีคันแท้ต่อไปอีกบ่ครับ
มีอยู่ แต่ขี้ข้านย่างไปคิดว่า พอไปหันคือสิเลี้ยวเขาหันพอดีเลย
เขาต้นนั้นพอดีบ่ครับ
รอรับชมนะครับว่าจะเป็นยังไง
แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเลี้ยวบ่
เดี๋ยว หาเลือกที่ไม้หาเลือก
นี่นะย่างย่างเกินต้นนี้ไปไปใส่เลย
ต้นใส่กันนะครับรอติดตามรับชมนะครับผม
ไอ้กันแท้มันบ่มี ลองดูลองดู
เอาเอาต้นนี้เลยบ่ครับอาจารย์
ครับเราจะลองเบิ่งต้นนี้แหละ
อาจารย์จะเอาต้นนี้เลยล่ะครับ
หา แดงเดี๋ยวไปเลยครับ
ส่วนแอดมินยังยังหาครับ
ขึ้นอยู่กับความหมานแล้วแต่มัน
ครับขึ้นอยู่กับความหมานะครับวันนี้นกมาหลายต่อพอสมควรนะครับ
แล้วแต่ แล้วแต่จังหวะ เอาละ ในงานนี่แหละ
เดี๋ยวแอดมิน เดินหาไม้ก่อนนะครับมันจะเดินยากหน่อยนะครับช่วงนี้ ลองไปยกหนึ่งแล้วครับ ยังไม่มีนกป่ามาสู้เลยนะครับ นกป่าก็ขันทำอยู่แต่นกป่านะครับ ไม่มีตัวไหนมาสู้นะครับ บรรยากาศก็ลมด้วยล่ะครับ ลมแรงพอสมควรนะครับ ยังไงก็ต้องติดตามรับชมล่ะครับ ยังไม่รู้ว่า จะมี นกมีอะไรมาสู้หรือเปล่านะครับ แอดมินก็เดินมาเจอ อุปกรณ์ต่อนกนะครับ นี่ครับเจอไม้เศร้านะครับ ลืมไม้เศร้าไว้หรือหรือยังไงบ่ครับหรือว่าเป็น เป็นนาของ เซียนเล่นนกก็ไม่รู้นะครับนี่แหละครับ ไม้เศร้าต่อนกนะครับ มาเจอ ถิ่นของ <laughs> อาจารย์เล่นนกแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
เหยียบ
เป็นไหนครับอาจารย์
วิทเขาวิท
อยู่อยู่วางไหน
จะเหยียบบ่เหยียบนี่ครับนี่ต้นไม้น้อยนี่ล่ะก็ว่ามัน
อ๋อ ลุ้นอยู่นะครับผมกำลังลุ้นอยู่นะครับ
ว่ามันเหยียบแล้วล่ะ ว่ามันใช่ไหมว่ามันเหยียบแล้วนะ
เสียงคู่แล้วนะอาจารย์เสียงคู่เลยเลยนะ
คู่ครับมันคูคูนานแล้วครับ
อ๋อ
ว่ามันเหยียบแล้วล่ะ
ว่าเหยียบแล้ว
ผมคิดว่านะ
อ๋อครับได้ลุ้นกันอยู่นะครับตอนนี้ นกเข้าร่วมแล้วว่างั้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมลุ้นลุ้นครับเข้าสามสี่ตัว
ลุ้นๆครับผมลุ้นๆครับ
เสียงหน่อยครับ
หมานมาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับเป็นไงครับอาจารย์เสียงไหน
เสียงเล็กครับ เสียงเล็กครับ
เอ
เสียงเล็กนะครับ
อเสียนกาเสียนกา
หมานไปแล้วนะครับหนึ่งแต้มครับผมอาจารย์กล้าของเรานะครับ นกผูกขานะครับหนึ่งแต้มแล้วนะครับ
คือมันเหยียบกลาง
เป็นไงอาจารย์บาท มันบ่เหยียบอันคู่เมื่อกี้มันเหยียบบ่อาจารย์
บ่เหยียบครับบ่เหยียบ้
โอ บ่เหยียบครับ
โลนบนซื้อมานำทาง
เสียนรุ่นใหม่เป็นยังไงวะ
พเนียดไม่เหยียบนะครับเข้าไปคูกันนานพอสมควรนะครับอาจารย์ชนบอกว่าสู้กันนานนะครับแต่ไม่เหยียบนะครับ
กำลังบดพิสูจน์มือใหม่
เขากินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวจะกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับผม บ่เหยียบเนาะหำเนาะโอ้ยได้รุ่นแห้งได้รุ่นแห้งแต่บ่เหยียบครับผม กินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำก่อนค่อยว่ากันใหม่ เนาะอาจารย์เนาะครับเนาะ
ครับ
กินข้าวกินน้ำก่อนครับ กินข้าวกินน้ำก่อนค่อยลุยกันใหม่
เออเหลือเพื่อ เนี่ย หลายหลาย
เออเออเออเดี๋ยวไอ้ายก็สิกินเดี๋ยวนี้ละ กินข้าวกินน้ำก่อนครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวลุยไหมครับเดี๋ยวลุยไหม
เหียกน้อยมันเหยียบบอกครับครู มันเหียกอยู่ปลายเดียวล่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวสิไปหาไม้ล่ะครับผม เขาจะไปทางไหนล่ะครับอาจารย์
เนี่ยแท้คุณหมอสิป้าไปผมเป็นหัวหน้า
เอาละครับบัดนี้จักสิไปทางใดเด้อครับบัดนี้เดี๋ยวสิ
หมอไปหมอ หมอไปคุณหมอก็เสียดกล้าเป็นหัวหน้า
ครับผมบัดนี้ก็สิเดินทางแล้วครับเก็บของเก็บหยังเตรียมตัวสิขึ้นรถไปหาหมายต่อไปครับผม ติดตามชมด้วยครับเด้อว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม แพ็คคู่ครับพี่น้อง <laughs> จัดแบบแพ็คคู่ครับผม โอ้ยเนาะ คืนหวานหมานเจี๊ยบครับผม เก่งกองทิพย์จัดให้ครับ แพ็คคู่นะครับพี่น้อง แพ็คคู่เลยนะครับ เต็มข้อนะครับ ตัวนี้ก็เต็มข้อนะครับ สร้อยรอบคอเลยนะครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเต็มคออีกแล้ว เต็มข้อทั้งสองตัวนะครับ โอ้ แพ็คคู่แล้วพี่น้องเอ้ยมานมานมาน จัดมาทีเดียวสองแต้มแล้วครับผมหมานครับหมาน หมานหมานหมานเก็บแป๊บหนึ่งนะครับผม แพ็คคู่ครับผม แอดมินแพ็คคู่นะครับ แต่เป็นนกเขาเล็กนะครับผม สองแต้มแล้วครับผมแอดมินแอดมินสองแต้มแล้วนะครับหมานหมานครับผม อ่ะหมานละมือนี่ ส่วนเซียนก้าก็แต้มสองแล้วนะครับ เซียนก้าก็สองแล้วครับนกนก นกผูขานะครับ ได้ข่าวว่าเป็นหมกซับใช่ไหมอาจารย์ก้า
ครับ
ไหนนะครับดูนะครับดูนะครับ ได้นกหมกซับหนึ่งตัวนะครับวันนี้ เซียนก้าของเรานะครับ ชมนะครับจะหมกซับแบบไหนนะครับ
มีขาวหนึ่งเส้นครับ
นี่ครับ มีขาวหนึ่งเส้นนะครับผม ทีเด็ดนะครับทีเด็ดนะครับ โอ้โห ดูดูลายหน่อยครับเส้นนิดหนึ่งโอ้ยลายลายมูลแน่บ่เป็นหยังครับ แต่หมกซับข้างหนึ่งนะครับ
ข้างเดียว
ข้างนี้บ่มีเนาะอาจารย์
โบครับ
หมกซับข้างหนึ่งนะครับแต้มสองครับผมอาจารย์ก้า ส่วนผมกับสองแต้มแล้วครับเดี๋ยว สิไปหาหมองไซอีกครับผม รอติดตาม ชมนะครับผมรอติดตามนะครับ แอดมินถูกอีกแล้วครับผม นกน้อยอีกแล้วครับนกเขาชวาอีกแล้วครับ ถูกอีกแต้มแล้วครับโอ้ยหมานหมานแต้มที่สามแล้วนี่ นกเขาน้อยสามแต้มแล้วครับผม โอ้ยเนาะ นกเขานกลงแล้วนะครับ แต่ไม่รู้บินมาจากทางไหนอีก คืนหวานหมานเจี๊ยบอีกแล้วครับผมเต็มข้ออีกแล้วครับพี่น้อง แต้มที่สามแล้วครับ แต้มที่สามแล้ว โอ้ยหมานเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย สามแต้มแล้วครับผม โอ้นกเขาลงแล้วนะครับเมื่อกี้นี่นกเขาลงแล้วนะครับนกต่อกำลังทำกำลัง สู้กันดีๆนะครับ เดี๋ยวจะใส่คืน อันต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวจะไปนั่งเก็บอยู่ ข้างบนนะครับเดี๋ยวใส่คืนรอเลยนะครับนกมาสู้นกลงแล้วนะครับ นกเขาน้อยก็มาถูกอีกครับ แต้มที่สามแล้วครับวันนี้ มันมานครับมันมาน สามแล้วครับสามแล้ว ค่ำแล้วครับผมพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอน้องชายมานะครับน้องชายไปใส่อีกอยู่นะครับตัวหนึ่ง เก็บแล้วนะครับของผม ของผม ของผมได้ สามตัวนะครับแต่เป็นเขาชวาทั้งสามนะครับผมแอดมิน สามแต้มครับผม ลูกชายเจ้าร้อยครับกินข้าวกินน้ำรอนะครับ เดี๋ยวสักพักน้องคง น้องชายคงเดินกลับมาแหละครับผมรอสักครู่นะครับ มาแล้วครับ โอ้ กำขามาอีกแล้วครับโอ้ โอ้ได้เพิ่มอีกสองตัวนะครับ โอ้เป็นสามแต้มนะครับสามแล้วก็เป็นสี่กับตัวนี้นะครับ
ครับ
ถุงใส่ไม่พอนะครับผมเซียนกล้าครับโอ้ทีเด็ดนะครับผม เป็นไงตัวนี้ตัวสุดท้าย
เสียงเล็กครับ
อ๋อเสียงเล็กนะครับถุงใส่ไม่พอนะครับผม ทีเด็ดครับสี่แต้มครับเซียนกล้าครับ สำหรับทริปวันหยุดนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ส่วนทีมงานของอาจารย์ชนแกกลับก่อนนะครับ มีธุระด่วนก็เลยแยกทางกันอยู่อุทุมพรนะครับ แอดมินก็เลยกลับมาวังหินนะครับ มาต่อแถววังหินนะครับ เพิ่มเติมเซียนเก้าก็บวกอีกสองเป็นสี่นะครับ ผมสามแต้มเหมือนเดิมครับ นกเขาชวาทั้งสามนะครับ ผมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ทุกคนนะครับ ผม สุดท้ายนี้ก็สนุกสนานเนาะจ้าก้าเนาะ
ครับผม
โอเคครับที่เด่นนะครับผมทริปหน้าว่ากันใหม่
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ